สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับครูอธิปัตย์คงเพชรศักดิ์นะครับในรายวิชาพละศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับในหัวข้อเรื่องกติกาเซปักตะกร้อนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนในวันนี้แล้วนะครับ นักเรียนก็จะสามารถเล่นกีฬาไทยและกีฬาสากลอย่างละ 1 ชนิดนะครับ โดยใช้เทคนิคที่เหมาะสมกับตนเองและทีมนะครับ โดยวันนี้เราก็จะเรียนในส่วนของกติกาเซปักตะกร้อนะครับ ต่อมานะครับสามารถออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอนะครับ และนำแนวคิด หลังจากการเล่นกีฬาเนี่ยไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนนะครับ ด้วยความภาคภูมิใจนะครับ สามารถปฏิบัติตนตามกฎกติกาและข้อตกลงในการเล่นกีฬานะครับ ตามชนิดกีฬาที่เลือกนะครับ และนำแนวคิดที่ได้นะครับ ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนในสังคมครับ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ข้อที่1นะครับนักเรียนนะครับสามารถอธิบายกติกาการเล่นเซปักตะกร้อได้นะครับ ข้อที่2นะครับนักเรียนสามารถวิเคราะห์กติกาและสรุปขั้นตอนของการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อได้ครับ ข้อที่3นะครับนักเรียน มีความตระหนักถึงความสำคัญของกติกาการเล่นเซปักตะกร้อนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กติกาของเซปักตะกร้อกันนะครับ มีนักเรียนคนไหนนะครับ เคยเล่นกีฬาเซปักตะกร้อบ้างครับ คนนี้เคยดีมากเลยครับ ยังไม่เคยบางคนก็ยังไม่เคยบางคนก็เคยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป เรียนรู้การเล่นเซปักตะกร้อด้วยกันเลยครับ การเล่นกีฬาเซปักตะกร้อนะครับตะกร้อก็เป็นการเล่นของชนชาติเอเชียนะครับที่ไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าเกิดขึ้นที่ใดนะครับ แต่ประเทศที่นิยมเล่นตะกร้อกันเป็นเวลานานนะครับ ก็จะมีหลายประเทศด้วยกันนะครับ เช่น ประเทศไทยนะครับ ประเทศเมียนมานะครับ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์แล้วก็จีนนะครับ โดยมีลักษณะการเล่นที่เหมือนกันนะครับ ก็คือการใช้เท้าเตะนะครับ หรือว่าอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูกันที่กติกาเซปักตะกร้อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่สนามก่อนเลยนะครับ นักเรียนจะเห็นว่าสนามเนี่ย เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับ มีวงกลมตรงนู้นตรงนี้มากมายเลยนะครับ เดี๋ยวดูกันก่อนเลยนะครับ1นะครับสนามนะครับ พื้นที่ของสนามนะครับ ก็จะมีความยาว 13.40 เมตรนะครับ กว้าง 6.10 เมตรนะครับ แล้วก็ไม่มีสิ่งกีดขวางใดๆนะครับ วัดจากพื้นสนามนะครับ สูงขึ้นไป 8 เมตรด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเส้นสนามนักเรียนจะเห็นใช่ไหมครับเส้นสนามจะเป็นสีขาวๆนะครับจะมีทั้งเส้นสี่เหลี่ยมทั้งเส้นวงกลมเส้นครึ่งวงกลมนะครับ เส้นสนามนะครับขนาดของเส้นสนามทุกเส้นนะครับจะต้องกว้างไม่เกิน4เซนติเมตรนะครับเส้นเขตสนามทุกเส้นนะครับต้องห่างจากสิ่งกีดขวางนะครับอย่างน้อย4เมตรนะครับ3นะครับเส้นแบ่งครึ่งสนามนะครับนักเรียนจะเห็นเส้นตรงแบ่งครึ่งสนามอยู่นะครับก็จะมีขนาดความกว้างของเส้นนะครับ2เซนติเมตรนะครับโดยจะแบ่งพื้นที่ของสนามนะครับออกเป็นด้านซ้ายและด้านขวานะครับเท่าๆกัน เส้นถัดมานะครับเป็นเส้นเสี้ยววงกลมนะครับที่มุมของสนามแต่ละด้านนะครับตรงเส้นกลางนะครับให้จุดศูนย์กลางอยู่ที่กึ่งกลางของเส้นกลางนะครับตัดกับเส้นขอบนอกของเส้นข้างนะครับ เขียนเส้นเสี้ยววงกลมนะครับทั้ง2ด้านนะครับรัศมีนะครับ90เซนติเมตรนะครับให้ตีเส้นขนาดความกว้าง4เซนติเมตรนะครับนอกเขตรัศมี90เซนติเมตรนะครับถัดมานะครับเป็นวงกลมเสิร์ฟนะครับนักเรียนจะเห็นว่าแต่ละฝั่งของสนามเนี่ยก็จะมีวงกลมอยู่ใช่ไหมครับวงกลมเสิร์ฟนะครับเขากำหนดให้มีรัศมี30เซนติเมตรนะครับโดยวัดจากขอบด้านนอกนะครับเส้นหลังเข้าไปในสนามเนี่ยยาว 2.45 เมตรนะครับแล้วก็วัดจากเส้นข้างเข้าไปในสนามนะครับยาว 3.05 เมตรนะครับให้ตรงจุดตัดนะครับจากเส้นหลังนะครับแล้วก็เส้นข้างนะครับเป็นจุดศูนย์กลางนะครับแล้วก็ให้เขียนเส้นวงกลมขนาดความกว้าง4เซนติเมตรนะครับนอกเขตรัศมี30เซนติเมตรนะครับ ถัดไปเดี๋ยวเราไปดูเสากันนะครับ แน่นอนครับกีฬาตะกร้อมีตาข่ายใช่ไหมครับมันก็ต้องมีเสาตั้งใช่ไหมครับโดยเสาเนี่ยถ้าเป็นการแข่งขันของผู้ชายนะครับก็จะให้สูง 1.55 เมตรนะครับส่วนถ้าเป็นของผู้หญิงนะครับก็จะสูง 1.45 เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตาข่ายกันต่อนะครับตาข่ายนะครับก็ทำด้วยเชือกหรือว่าไนลอนนะครับความกว้างของผืนตาข่ายเนี่ยก็กว้าง70เซนติเมตรครับแล้วก็ยาวไม่น้อยกว่า 6.10 เมตรนะครับ แถบด้านข้างตาข่ายทั้ง4ด้านนะครับกว้าง5เซนติเมตรนะครับความสูงของตาข่ายนะครับ วัดจากพื้นถึงขอบบนของตาข่ายกึ่งกลางสนามเนี่ยมีความสูง 1.52 เมตรนะครับสำหรับผู้ชายแล้วก็ 1.42 เมตรสำหรับผู้หญิงนะครับ ต่อไปเป็นคำถามนะครับนักเรียนคิดว่าสนามแบดมินตันเนี่ยสามารถใช้เล่นตะกร้อได้หรือไม่นะครับเพราะเหตุใด ใช้ได้นะครับเก่งมากเลยนะครับเพราะว่า สนามแบดมินตันกับสนาม กีฬาเซปักตะกร้อเนี่ยก็ค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะครับอาจจะใช้ทดแทนกันได้ในบางกรณีนะครับ กติกาต่อไปนะครับเป็นลูกตะกร้อนะครับเป็นกลมๆใช่ไหมนักเรียนจะเห็นนะครับก็จะทำด้วยหวายนะครับหรือว่าใยสังเคราะห์ถักสานกันเป็นชิ้นเดียวนะครับมีทั้งหมดจะเห็นรูใช่ไหมครับรูทั้งหมดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด12รูด้วยกันนะครับจุดตัดไขว้กันเนี่ย20จุดนะครับมีขนาดของเส้นรอบวงนะครับ 41.53 เซนติเมตรนะครับสำหรับผู้ชายแล้วก็ 42.44 เซนติเมตรสำหรับผู้หญิงนะครับมีน้ำหนักอยู่ระหว่าง 170 ถึง 180 กรัมนะครับสำหรับผู้ชายแล้วก็ 150 ถึง 160 กรัมนะครับสำหรับผู้หญิง ต่อไปนะครับเป็นผู้เล่นนะครับแน่นอนกีฬาก็ต้องมีผู้เล่นใช่ไหมครับการแข่งขันนะครับก็จะแบ่งผู้เล่นเป็น2ทีมนะครับประกอบด้วยผู้เล่นนะครับฝ่ายละ3คนนะครับผู้เล่นตรงกลางเนี่ย ตรงกลางด้านหลังนะครับเขาจะยืน เยื้องมาทางด้านหลังเล็กน้อยนะครับก็จะเป็นผู้เสิร์ฟนะครับส่วนผู้เล่นอีก2คนเนี่ยก็จะยืนเยื้องไปทางด้านหน้านะครับโดยคนหนึ่งเนี่ยที่อยู่ด้านซ้ายอาจจะอยู่ด้านซ้ายนะครับเขาจะเรียก ว่า ผู้เล่นหน้าซ้ายนะครับคนที่อยู่ด้านขวาก็จะเรียกว่าผู้เล่นหน้าขวานั่นเองครับ ต่อมานะครับก็เป็นวิธีเล่นนะครับ เวลาเราจะเริ่มเล่นนะครับเราก็จะใช้วิธีส่งลูกนะครับข้ามไป แดนตรงข้ามนะครับเรียกว่าการเสิร์ฟนะครับแล้วก็มีการโต้ลูกกันนะครับฝ่ายละไม่เกิน3ครั้งนะครับถ้าเกินนั้นแสดงว่าผิดกติกานะครับแต่ว่าถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับถ้าลูกตะกร้อนะครับข้ามตะข่ายนะครับลงในแดนของฝ่ายตรงข้ามนะครับเราก็จะได้คะแนนนั่นเองครับ ต่อมานะครับเป็นการนับคะแนนนะครับทีมที่ได้เสิร์ฟก่อนเนี่ยก็จะได้เสิร์ฟติดต่อกัน3ครั้งนะครับขณะที่อีกทีมนะครับก็จะได้สิทธิ์เสิร์ฟในลักษณะเดียวกันนะครับหลังจากนั้นก็สลับกันไปทุกๆ3คะแนนนะครับไม่ว่าฝ่ายใดนะครับจะได้หรือเสียคะแนนก็ตามก็จะสลับกันเสิร์ฟฝ่ายละ3ครั้งครับ ผู้เล่นฝ่ายเสิร์ฟนะครับหรือฝ่ายรับนะครับทำผิดกติกาเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็จะได้คะแนนทันทีเลยนะครับ ทีมที่ชนะในการแข่งขันแต่ละเซตนะครับก็จะต้องทำคะแนนได้15คะแนนนะครับแต่ถ้าคะแนนเท่ากัน14เท่าเนี่ยผู้ชนะนะครับจะต้องมีคะแนนต่างกัน2คะแนนนะครับแล้วก็คะแนนสูงสุดเนี่ยไม่เกิน17คะแนนครับเมื่อคะแนน14คะแนนเท่ากันเนี่ยผู้ตัดสินต้องขานว่า deuce นะครับ คู่ ไม่เกิน17แต้มนะครับโดยสลับกันเสิร์ฟทุกๆคะแนนนะครับ หลังจากที่ การแข่งขันนะครับดำเนินไปแล้วนะครับก็ต้องชนะกัน3ใน5เซตนะครับโดยมีการพักระหว่างเซตเนี่ย2นาทีครับ ก่อนการเริ่มแข่งขันเซตที่5นะครับผู้ตัดสินนะครับต้องทำการเสี่ยงให้ผู้ชนะการเสี่ยงนะครับมีสิทธิ์เลือกนะครับในการเสิร์ฟนะครับและให้มีการเปลี่ยนแปลงแดนเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำคะแนนได้8คะแนนครับ คำถามนะครับนักเรียนคิดว่า กีฬาเซปักตะกร้อนะครับมีขั้นตอนการเล่นอย่างไรครับ ใช้เท้าเตะดีมากครับ ใช้หัวโมงได้นะครับมีการเสิร์ฟนะครับ มีการโยนก่อนเสิร์ฟนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูขั้นตอนสำคัญนะครับในการนำไปสู่การเล่นเซปักตะกร้อนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับก็คือการโยนนะครับการโยนก็จะเป็นการโยนจาก เส้นเสี้ยววงกลมนะครับโยนให้ผู้เสิร์ฟที่อยู่ในเส้นวงกลมเสิร์ฟนะครับ การโยนเนี่ยก็ต้องโยนออกไปให้พอดีกับจังหวะของผู้เสิร์ฟนะครับ ต่อมานะครับการเสิร์ฟนะครับก็คือการส่งลูกด้วย หน้าเท้าหลังเท้าหรือว่าฝ่าเท้านะครับโดยการส่งลูกข้ามตะข่ายไปยังแดนตรงข้ามนะครับไปตกบริเวณในขอบเขตที่กำหนดไว้ของคู่แข่งขันนะครับเป็นขั้นตอนต่อเนื่องจากการโยนนะครับเป็นการเปิดเกมการรุกของฝ่ายที่มีโอกาสส่งลูกนะครับ การเสิร์ฟเนี่ยที่มีประสิทธิภาพสูงจะมีความแน่นอนนะครับแม่นยำนะ ถัดมาครับเป็นการรับลูกเสิร์ฟนะครับก็คือการรับลูกเปิดครั้งที่1นะครับจากลูกเสิร์ฟนะครับของคู่แข่งขันโดยใช้อวัยวะส่วนที่สำคัญของร่างกายนะครับก็คือได้แก่หลังเท้านะครับข้างเท้าด้านในหรือว่าลูกแปนะครับศีรษะเข่านะครับข้างเท้าด้านนอกไหล่แล้วก็หน้าอกรับลูกนะครับหรือว่า เปิดลูกครั้งแรกนะครับควรจะให้เป็นลูกที่ดีไว้ก่อนนะครับเพื่อจะได้เล่นลูกที่2หรือว่าลูกที่3ได้สมบูรณ์นะครับ ต่อไปการตั้งลูกนะครับหลังจากที่เรารับลูกเสิร์ฟลูกแรกได้แล้วนะครับการเล่นครั้งที่2นะครับหรือว่าอาจจะเป็นการตั้งลูกตั้งแต่แรกเลยก็ได้นะครับ การตั้งลูกนะครับก็เพื่อจะนำไปสู่การเล่นที่เป็นการรุกต่อไปนะครับโดยอวัยวะส่วนสำคัญที่ง่ายและก็สะดวกต่อการตั้งลูกนะครับก็คือ หน้าเท้าแล้วก็ศีรษะครับ ต่อมานะครับเป็นการรุกนะครับเป็นขั้นตอนในการทำคะแนนนะครับมีความสำคัญมากเลยครับต้องผ่านการรับลูกเสิร์ฟแล้วก็การตั้งลูกที่ดีครับ ถ้าใครรุกเก่งๆหรือว่ามีความชำนาญแล้วนะครับอาจจะกระโดดฟาดลงไปเลยก็ได้นะครับเพื่อให้การรุกเนี่ยมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นการสกัดกั้นนะครับก็คือการใช้อวัยวะต่างๆของร่างกายนะครับยกเว้นแขนนะสกัดกั้นการรุกของคู่แข่งเหนือตาข่ายนะครับ เมื่อกี้ใช่ไหมมีการรุกแล้วนะครับคู่แข่งสมมุติว่ามีความชำนาญมากนะครับกระโดดตีลังกาฟาดลูกมาเลยนะครับแล้วก็เราก็ อีกฝ่ายหนึ่งนะครับกระโดดสกัดกั้นนะครับโดยใช้อวัยวะอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่แขนนะครับบังไม่ให้ลูกเนี่ยมาตกฝ่ายเรานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเก็บลูกสกัดกั้นนะครับ การตั้งรับนะครับซึ่งเป็นผลหลังจากที่เราสกัดกั้นไปแล้ว ได้ผลนะครับทำให้ลูกเนี่ยสะท้อนตกกลับไปในแดนของฝ่ายรุกนะครับดังนั้นฝ่ายที่ทำหน้าที่เก็บลูกเนี่ยก็คือฝ่ายรุกนั่นเองครับก็คือต้องเก็บลูกที่โดนสกัดกั้นขึ้นมานะครับเล่นต่อนะครับเพื่อไม่ให้ลูกเนี่ยตกในแดนของตัวเองแล้วก็เสียคะแนนนะครับ แล้วก็เราพยายามเล่นลูกให้ดีนะครับแล้วก็เราจะได้เป็นฝ่ายรุกต่อไปอีกครั้งหนึ่งครับ การตั้งรับนะครับก็เป็นการวางแผนจากการรับลูกจากเกมรุกนะครับของคู่แข่งนะผู้เล่นต้องมีสมาธิตั้งใจนะครับมีทักษะพื้นฐานที่ดีนะครับในการเล่นอยู่ตลอดเวลานะครับหลังจากที่ ผู้เล่นฝ่ายรุกเนี่ย เริ่มรุกมาแล้วนะครับเราก็ต้องมีการตั้งรับนั่นเองครับ ต่อไปเป็นกิจกรรมของเรานะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับพิจารณาข้อความที่กำหนดให้นะครับแล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์ว่าข้อความดังกล่าวเนี่ยถูกกติกาหรือว่าผิดกติกาครับ ข้อที่1นะครับการเล่น กีฬาเซปักตะกร้อนะครับมีผู้เล่นทีมละ3คนข้อนี้นักเรียนคิดว่าถูกหรือผิดครับ เยี่ยมมากเลยนะครับถูกต้องนะครับก็การเล่นกีฬาเซปักตะกร้อมีผู้เล่นทีมละ3คนนั่นเองนะครับ ข้อถัดมานะครับการแข่งขันต้องชนะกัน2ใน3เซตเท่านั้นนะครับถูกหรือผิดครับนักเรียน เยี่ยมมากครับข้อนี้ผิดนะครับการแข่งขันเซปักตะกร้อนะครับต้องชนะกัน3ใน5เซตนะครับผม ข้อถัดมานะครับการสกัดกั้นไม่สามารถใช้แขนได้ครับนักเรียนคิดว่าถูกหรือผิดครับข้อนี้ ถูกต้องครับข้อนี้ ไม่สามารถใช้แขนได้นะครับก็คือถูกต้องนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับร่วมกันสรุปนะครับเกี่ยวกับขั้นตอนสำคัญนะครับในการนำไปสู่การเล่นเซปักตะกร้อนะครับและลักษณะท่าทางการเล่นดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 เราต้องทำอะไรก่อนครับข้อที่ 1 เลย เราต้องโยนก่อนนะครับ โยนเสร็จแล้วทำยังไงต่อครับโยนเสร็จแล้วคนเสิร์ฟก็เสิร์ฟข้ามไปนั่นเองครับ เมื่อเสิร์ฟข้ามไปแล้วต้องมีการอะไรครับ รับลูกเสิร์ฟครับผม รับลูกเสิร์ฟเสร็จแล้วเราต้องทำยังไงเพื่อจะเป็นการรุกต่อไปครับ การตั้งลูกนะครับการตั้งลูกเสร็จแล้วเราก็ รุกต่อไปเลยนะครับเมื่อมีฝ่ายรุกแล้วก็ต้องมีคนทำไมครับ ถูกต้องครับสกัดกั้นนั่นเองนะครับสกัดกั้นเป็นผลแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เราก็ต้องเก็บลูกที่ถูกสกัดกั้นนั่นเองครับ หลังจากนั้นแล้วก็ต้อง ตั้งรับครับถูกต้องเยี่ยมมากเลยนะครับจากการเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับกติกาเซปักตะกร้อไปแล้วนะครับนักเรียนก็จะสามารถสรุปได้ว่านะครับการเล่นกีฬาเซปักตะกร้อเนี่ยก็ต้องปฏิบัติตามกฎกติกานะครับซึ่งถูกกำหนดไว้นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการเล่นนะครับแล้วก็เพื่อให้เกิดความยุติธรรมในการเล่นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับกติกาเซปักตะกร้อก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมาพบกันในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ